เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านนะครับวันนี้อยู่ผมซาครับวันนี้ผมจะมารีวิวไม่ใช่รีวิวสิเออจะบอกว่าความรู้สึกแล้วกันเออความรู้สึกหลังจากที่ได้เจ้านี่มาผมโอ้เออ <laughs> ชื่ออะไรวะชื่อว่าอะไรอะ Goku Angel and Vegeta Angel ครับตัว <laughs> บอกว่ามันก็เก่งนะตัวสุดเก่งตัวสุดเอิมไม่ใช่เก่งดิเอิมเขาเรียกอะไรวะเออคล้ายคลึงเออคล้ายคลึงตัวสุดคล้ายคลึงกับซุปเปอร์วิจิโต้ครับผมซึ่ง The Best Cooling ครับก็คือตัวที่คล้ายคลึงกันครับผม <laughs> ซุปเปอร์วิจิโต้ซึ่งมีลิงก์ล่างนี้นะครับผมมีลิงก์ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดลิงก์ครับผมลิงก์กันครบเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ถ้าเกิดเป็นร่างฟิวชั่นนะครับผม The Best Cooling ที่ดีที่สุดก็ก็ก็เบจิโต้ครับผมเขาขาดอยู่ประมาณแค่ลิงก์สองลิงก์มั้งขาดเอ่มขาดอยู่สองลิงก์อะเบจิโต้หรือซุปเปอร์เบจิโต้มันขาดอยู่แค่สองลิงก์อะที่ลิงก์กับโกจิต้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นโอเคครับก็ถ้าคิดว่าจะเล่นนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดมีเบจิโต้ก็จะ very good ผมเล่นด้วยกันดีมากก็จะดีแหละอีกตัวหนึ่งก็แล้วก็ความสามารถของโกจิต้าครับอย่างที่ทุกคนรู้ผม Amplifying เอ่อ Amplifying Super Attack แต่ต้องมี Super Attack ก่อนด้วยอืมยุ่งยากดีแท้นิยามของโกจิต้าตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเอาตระกูลลิงสี่อ่ะ <laughs> ลิงสี่โกจิต้าตัวนี้นะเอาลิงสี่ลิงสี่อ่ะแล้วก็มาบวกกับเอ่อเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแล้วก็บวกเงื่อนไขนิดหน่อยใส่ลิงสี่ก็จะได้มาเป็นโกจิต้าตัวนี้ของซุปเปอร์โกจิต้าเดี๋ยวลองไป test ดูกันว่าเฮียแกเก่งขนาดไหนแล้วก็คงมีที่ test ไม่กี่ด่านหรอกอ่าด่านที่ test ก็เป็นครับผมกระสอบทรายประจำเกมนี่แหละตอนแรกมานี่ยังยากเลยไปไปมาสักพักไปไปมามันไม่สักพักหรอกมันก็นานอยู่แหละก็กลายเป็นขนม <laughs> กรุบกรอบเอาไว้เคี้ยวเล่นไม่ถึงขั้นขนมกรุบกรอบหรอกโกคู Fighting Legend โกคู จี ที ไม่ไหวครับ จี ที เก่งเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลยก็เอาเป็นแคทไอเดียคือก็มันไม่มีตัวซับอะ <laughs> มันใช่มันมีมันไม่ใช่มีตัวซับมันมีตัวซับแต่ว่ามันไม่มีตัวจะเล่นเอาเป็นแคทอวยมันละกันอวยมันเองนี่แหละอยู่ไหนวะไม่ได้ดิแคทอวยมันเองไม่ได้แคทอวยมันเองตัวไม่มีอันนี้แล้วกันคำนวณห้าแล้วก็ไปเลยครับผมโอเคครับกลับมาแล้วครับผมหลังจากจัดทีมสักพักหนึ่งเราก็ได้พิมพ์ทีมคาเมลห้าโนตัวซับครับผมเราก็จะมาดูทดสอบกันว่ามันจะเก่งสักขนาดไหนเชียวกันเชียว มาเริ่มกันเลยครับผม เออแต่ถ้าเกิดตกทีนี้มันนานแน่ก็ช่างมันก่อนแล้วกัน ลิงก์แรกผมไม่เปิดมาตอนแรกผมมีอยู่โอ้โห สองลิงก์ โอ้ได้สุดยอดไปเลย ไม่รู้ผม damage ตั้งต้นเท่าไหร่เหอะ แค่สองลิงก์ก็ อืมก็โอเคก็โอเค ก็ใช้ได้ มาดูท่าไม่ได้ครับผมท่าไม่ตาใหญ่ แต่ก่อนหน้านั้นโดนโกคูตีไปก่อน มาผม นี่ไปแล้วโกคูไปต่อยหนึ่งทีไปตาสวน ประสานถ่ายเชี่ยอะไร <laughs> อธิบายไม่ถูกแล้วปล่อยขึ้นมาแล้วผมใส่เข้าไป อืม ก็คงโอเคมั้ง โอเคครับงั้นเดี๋ยว เอ่อ turn หน้าแล้วกันใช่ turn หน้า เดี๋ยว turn หน้าเรามาดูท่าไม้ตายเล็กกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก่อนนั้น <laughs> เรียบร้อยผมโกคูลงไปนอนกองกับพื้น โอเคครับกลับมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เมื่อกี้ผมไปโกคูติดป้ายยี่กับกันลงไปนอนกองกับพื้นซะแล้ว มาครับ The best cooling ของเขากับนี่เนี่ย ทำให้ตายเล็ก มาเจอลูกแก้วลุงหนึ่งลูกด้วย กินเยอะกันไป ดูกันครับทำให้ตายเล็กเป็นยังไง แหมไม่ได้ตายด้วยไม่เป็นไร แล้วก็คงไปดูอีกทีก็ตอนเออกูต้าแปลงร่างแล้วครับ นะครับบูต้าโกคูบินมาแล้วต่อย เตะหนึ่งที่ ก็ปล่อยลูกพลัง ระเบิดอืม อืม ทำไมมันดูเบาๆวะ ทำไมมันดูเบาๆวะ เฮ้ยคิดมากนะเออมันเป็นสีเขียวไงไม่ใช่นั่นทานแต่มันก็เบาๆมันเบาๆไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยว ไม่ <coughs> ใช่โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูตอน อ่าอะไรอะ แปลงร่างเลยกันเออใช่แปลงร่างไปดูตอนแปลงร่างเลยกันว่าจะเป็นยังไง แล้วความเท่มันจะมากขนาดไหนไปดู แล้วก็ไปดูตอนแปลงร่างเลยครับโอเคครับในที่สุดมันก็แปลงร่างแล้ว แต่ว่าเราจะไม่ได้คู่ลิงที่ดีที่สุดครับผมเพราะว่าไอ้บ้านี้มันแปลงร่างยากไปและทีมเหี้ยนี่มันก็ ไม่มีท่าทีว่าเลือดจะลดต่ำกว่าเลย ไปครับผม ฟิวชั่น ห้า อืม ฉันไม่ใช่ทั้งโกคูและเบจิต้า แต่ฉันคือคนที่จะมาจัดการแก เรียบร้อยผม แล้วก็เปลี่ยนสีลูกแก้ว มาผม ทำให้ตาใหญ่ มาดูกันครับผมว่าคราวนี้มันจะแรงขนาดไหนกันเชียว มีลิงแค่สามลิงเท่านั้นเลยนะปัญหา โคตรแย่เลย อู้อันนี้ได้มากกว่าอีกอะ เฮ้ย อู้ เฮ้ย the best คูลิงคู่นี้เนี่ย เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นนะผม โกฮังตัวนี้ผม ซุปเปอร์ไซยันโกฮัง เฮ้ย ใครมีตัวนี้เล่นกับตัวนี้ได้อยู่ ไหนแปลงร่างแล้วนะ ถ้าแปลง ถ้าเน้นแปลงร่างก็เอาโกฮังตัวนี้มาเล่นก็ได้นะ ใช่ครับ เก่งดี เฮ้ยนี่คู่กันได้ แต่ความว่า แต่ความว่าโคตรมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะ โอเคครับผม มาดูว่าผม ว่าท่าเขาจะเป็นไงกัน อืม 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 เตะอีกที โซพันิเชอร์ เอาไป โอ้โห คริติคอลด้วย มาผมต่อไปก็ทำให้ตายเล็ก แล้วก็ คือ <laughs> ผมพูดตรงๆนะว่ามันอาจจะไม่มีนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีนะ ผมท่าที่แบบ เอ่อ อะไรวะ ช็อตที่เห็น เอ่อ nullifying ของ <laughs> ตายหาบแล้ว เออ คลิปนี้จะไม่มีนะผม ช็อตที่เห็น nullifying ของโกจิต้า เพราะว่า เออ มันยาก <laughs> มันยากจริงๆนะ ภาพมันเงื่อนไขมันโคตรยุ่งยากเลยอะ เงื่อนไขมันโคตรยุ่งยากเลยอะ มันต้องตีไม้ตายใหญ่ก่อน แล้วก็ต้อง ไม่ ต้องศัตรูตีไม้ ไม้ตายหลังเรา แล้วต้องเป็น เอ่อ ไอ้ท่าที่เป็น <tsk> เขาเรียกท่าอะไรวะ เออ ท่าที่เป็นลูกหมัดอะ <laughs> ต้องเป็นลูกหมัดเนี่ยนะ แล้ว แล้ว แล้วปัญหาคือตอนเนี้ยมัน มันเป็น เป็น <laughs> ชิบหายแล้วไง ที่เรียกว่าอันอาร์มอะไรสักอย่างอะ แล้วปัญหาคือมันเป็นแค่โอกาสด้วย ซึ่งมันโคตรยากเลย ซึ่งมัน เออ ก็ไม่ต่างจากเอาลิงสี่ <laughs> ตระกูลลิงสี่ไปยืนรับไม้ตายนี่ <laughs> นั่นได้ แล้วมันก็ไม่หลบ แล้วก็เราก็แตก <laughs> อุ้ย โกคูหลบด้วย ไม่น่าเชื่อ หายากเนี่ยที่เองจะหลบบ่อยๆเนี่ย โอ้โห หลบ มึงพลิ้วจังวะ นี่กู นี่กูรับอะไรมาเนี่ย เห็นข้างหน้าแล้ว เนี่ยต้องเป็นแบบพวกอัลต้า เอ่อ ใต้ดินทราย พวกอีสี่พัน เออ เนี่ย ตระกูลเนี่ย มันต้องเป็นตระกูลเนี่ย แต่ซึ่งตอนนี้ไม่น่า ไม่น่ารอดอะ มาทำให้ตายเล็กกัน ก็คงจะต้อง อืม มาครับ Dragon Smash เข้ามาที่ท้องเต็มเต็มวิ่งถึกอยู่เพราะไงมันก็ reduce damage receive สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ท่าเล่นมันเท่มากเลยอ่ะ มันโคตรเท่ โคตรเท่โคตร หาไปเฮ้ยฮ่า โอ้สวย อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยครับขอโทษด้วยครับช่วงนี้ดูดีแล้วมันก็พัดขึ้นมาเอง โอเค มา วิ่งแหมสุดยอดเลยโกฮังทรงก็เป็นที่ดาวรุ่งจริงๆเลย ไม่รู้จะรักอะไรกันนักหนา มาจนดาวรุ่งแน่สุดยอดเดี๋ยวทำเชี่ยอะไรแค่นั้น เดี๋ยวจิมาซิโก้ปิดไปเลยเรียบร้อย โอเคครับ ก็ เราก็ไม่มีอะไรกระดาษนี้แหละไปดีกว่า ออกครับผมเพราะไงก็ผ่าน mission ไปแล้ว โอเค ร้อย สรุปคะแนนเอ่อ Goku Angel and Vegeta Angel Super Vegeta ครับผม คะแนนที่เอาไปได้นะครับผมในร่างของโกคูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดงานนี้ดีกว่า เอ่อนี่ คะแนนที่ทำไม่ได้ในร่างของโกคูกับเบจิต้านะผม เอิ่ม ประมาณเจ็ด เจ็ดเต็มสิบครับมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะเพราะดาเพราะว่ามันไม่ได้ปลดเออมันไม่ได้ปลดพลังด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือไม่ก็ ผมเล่นไม่เป็นเอง <laughs> น่าจะเป็นอย่างที่สองมากกว่าแต่ตอนนี้มันก็ได้ไปแค่ เออเจ็ด เจ็ดใช่ป่ะใช่ป่ะเจ็ดป่ะวะเออคะแนนโลเลยชิบหายเลยก็ประมาณเจ็ดแหละครับเจ็ดเจ็ดเต็มสิบ แค่นั้น ส่วนร่างฟิวชั่น เอ่อก็ โอเคครับง่ายดีแล้วแถมถ้าไม่ตายใหญ่มันเป็น lower attack lower attack defense ของศัตรูได้ด้วย แล้วก็แปลงร่างนี้โคตรง่ายเลย ก็แค่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ turn ที่สี่ก็พูดง่ายๆคือก็ ถ้าตอนแรก turn ที่สามนี่นี่ ถ้าตอนแรกก็ เลือดมันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออิโต้กับกูจิต้าเอามาพร้อมกันแปลงอิโต้ก่อนแล้วกูจิต้าตามก็ได้ครับ ก็จะเป็น the best cooling เช่นเดียวกันมันก็จะขาดลิงก์ประมาณเดียวกัน หรือถ้าคือคู่กับโกฮังก็ได้ไม่ต้องมีเบจิโต้ก็น่าจะได้มั้ง เพราะโกฮังนี่ก็ เออแค่อะไรวะเวอร์ เวอร์ไวนี่เก่งอยู่ <laughs> เก่งอยู่แล้วอ่ะมันเก่งอ่ะและอีกอย่างนึงมันก็มานานกว่าเบจิโต้แล้วด้วยมันก็เป็นดาวรุ่งเลย แบบแบบอืมไม่ได้อยากได้เลยสักนิดเดียวมันก็มาดาวรุ่งเลย <laughs> นั่นดิไม่อยากได้มันดาวรุ่งด้วยซ้ำอ่ะ โอเคครับงั้นก่อนที่จะมาปิดคลิปก็ น่าสักหน่อยนะ แหมในเมื่อก็มีสักสามสิบแล้วก็สโตแล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้ที่ต้องการนะผม คือถ้าได้ตัวนี้มาเพิ่มมันก็ดีอ่ะกดทางได้ ไอ้ตัวนี้อย่าเลยดีกว่าตัวนี้ก็อืม ถ้ามันมีแค่ตัวเดียวมันไม่เก่งอ่ะถ้าจะต้องต้องกดต้องกดสักดาวต้องต้องกดสักทางหนึ่ง เออมึงมาสองตัวแล้วมึงเก่งแล้วพอไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้ว ตัวนี้ถ้าได้มาก็โอเคผมสำหรับผมผมอยากได้มันนะมันเป็น หนึ่งในตัวที่อยากได้มันเป็นทีมหนึ่งอะที่ตั้งไว้เล่นๆคิดว่ามันน่าจะเล่นสนุกดี เนี่ยมันเป็นทีมเนี้ย ทีมเด็กเปรต ทีมเด็กแต่คุณเรียนมาจากไหนก็ไม่รู้มันเป็น support อะต้องเอามันมาสักหน่อย ตัวนี้ก็ถ้าไม่มาก็เป็นอย่างนี้ไปก็ได้แต่ถ้ามันมาจะดีกว่ามันเท่เท่ ก็ต่อไปก็อะไรเอ่ย มึงมาสองตัวแล้วมึงเก่งแล้วมึงไม่ต้องมาให้กูแล้วมึงพอแล้วไปกูฮังถ้ามาก็โอเคก็อาจจะดี จาเนมบ้า ไอไลท์ ไอไลท์ มาได้ ส่วนข้างหลังก็อืมนั่นแหละครับวัดละไว้ในฐานที่เข้าใจมา สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งมา ก่อนปิดคลิป อืมโอเค วาริดะวะ แต่วาริดะก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย มาเป็นไง ระยะสามใช่ไหมถ้าไม่เห็นเมื่อกี้ เย้ จาเดมบาจาเดมบา โกวานมึงเยอะแล้วมึงมีสามตัวแล้วตัวนี้ตัวที่สามแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวที่ลาวันนี้หาที่เข้าใจก็มาด้วยโอ้ my god แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ บูเหรอ บูอะไรเอ่ยบูคิด มันใช่บูบักวะ ถ้าเป็นบูบักนี่ อยากได้นะไม่อยากนะ มันเก่งหรือไม่เก่งผมไม่สนครับผม ผมอยากได้มันมาก ผมอยากได้มันโคตรนานแล้ว วู้ วู้ ยอด โกวากับโกจิต้า โอ้โห ตระกูลโกอีกแล้ว อุตส่าห์เล่าในฐานที่เข้าใจแล้วนะ อ่า เดี๋ยวกดดาวมันก่อนแล้วกัน เออ ซุปเปอร์ เอ่อ มันชื่ออะไรวะ เอจิกับนี่ แล้วก็ร่าง ยู อาร์ โกจิต้า มึง โกจิต้า มึงสองทางแล้วนะ มึงเก่งสุดยอดแล้วตอนเนี้ย เออ ชิบหาย เอาใช่ ต้องอันนั้นออก เอา ยู อาร์ ออก มา ปลดสองทางเรียบร้อย ยอด เออ แต่โกจิต้ามาบ่อยบ่อย โบลี่ไม่ค่อยมา ตอนกาชาโบลี่ผมโคตรโชคดี <laughs> ใช่ อันนั้น อันนั้น อันนั้นพูดได้แบบ ไม่ ไอ้นั่นเลยอะ ไม่แบบ ไม่ติดขัดสักนิดอะ เขาว่าโชคดีคือโชคดีจริงๆอะ เออ เปิดบ้าบออะไรเปิดอยู่ มันมีสามลูป ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นมีสามลูปมั้ง มีสามลูปให้เปิด มันลดราคาแหละ แล้วก็เปิดสามลูป ครบ ครบแทบครบหน้าตู้เลย ขาดอยู่ตัวเดียวมั้ง โบลี่ไซยะสาม ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ไม่ใช่ เทียน เทียนทางก็ไม่ได้ปลด <laughs> เดี๋ยวค่อยละกัน เทียนทางนะ มันอยู่ไหนวะไอ้ตัวเนี่ย อ๋อใช่ มันไม่ใช่เป็นระดับ ยู อาร์ ด้วยซ้ำ ยังไม่ได้ทำ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เอานี่ออก วิจิออก ได้หาง่ายขึ้น ไหนวะ โอเค สงสัยยังไม่ได้ทำเป็น ยู อาร์ โอเคครับ มาสรุปคะแนนกันหน่อย ใหม่นะ รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ได้พูดของนั่นคะแนนนั่นไปของอะไรวะ ของไอ้นี่ ของ เอ้ย โกจิต้าได้พูดไปแล้ว โกจิต้านี่ก็ ถ้าลืมพูดคะแนนของโกจิต้าก็คะแนนใหม่แล้วกันครับผม คะแนนโกจิต้าก็ เอ่อ ครับ ก็ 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 ก็แปดเต็มสิบ ทำไมได้แค่แปดก็มันมีของที่มันไร้ประโยชน์อย่างเช่น Nullify เออ ยกเลิก ไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ ลืมชื่อท่ามัน ยกเลิกไอ้ท่า เคยท่าอะไรวะ เนี่ย ไอ้ลูกหมัดเนี่ย มันดูไร้ประโยชน์ <laughs> คือมันอาจจะมีประโยชน์ในแบบ สักเล่นร้อยรอบจะเจอสักรอบสองรอบ <laughs> มันไม่ค่อยมีประโยชน์มากขนาดนั้นครับ แต่ว่ารีรีเลือดกับเปลี่ยนสีลูกแก้วนี่ แล้วก็มี defense มาให้นี่ หลังจากแปลงร่างแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีครับ มันเลยได้เก้าเต็มสิบ แต่ความเท่ก็ทั้งสองร่างครับผมก็สิบเต็มสิบทั้งคู่ โอเคครับ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เช่า